สวัสดีอาจารย์ครับ ผมนายวิทยุติยศนะครับ รหัส ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สี่ หนึ่ง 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 หก เจ็ด ศูนย์ ขีดเจ็ดครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องเฟืองดอกจอกครับ ครับ เฟืองดอกจอกนะครับ เป็นเฟืองที่ใช้ระหว่างเพลานะครับ ที่วางในทิศทางตัดกันนะครับ และมีมุมในการทำงานที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามรูปร่าง มีลักษณะเป็นทรงกรวย วางเรียงตามแนวเอียงจากฐานถึงยอดกรวย ใช้ในระบบที่มีเพลาตัดกัน ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยมักจะทำมุม เก้าสิบ องศา แต่สามารถออกแบบให้ทำงานในมุมอื่นได้ และจำเป็นต้องคำนวณมุมในการออกแบบ เพื่อให้เฟืองเข้ากันได้อย่างพอดีและลดการสึกหรอที่อาจจะเกิดขึ้นครับ ตัวของเฟืองดอกจอกนะครับ สามารถแบ่งได้ สอง ประเภทก็คือ ตัวของ Straight Bevel Gear นะครับ หรือเฟืองดอกตรง ก็จะเป็นเฟืองที่มีลักษณะตรงคล้ายๆกับตัวของเฟืองตรงนะครับ มีการประกอบที่ง่ายนะครับ แต่ว่าเกิดการเสียงดังและการสึกหรอได้รวดเร็วเมื่อใช้งานนะครับ มักจะใช้ในโหลดเบาหรือและโหลดกลาง ในตัวของ Spiral Bevel Gear นะครับ หรือตัวของเฟืองดอกโค้งนะครับ ก็จะมีลักษณะของเฟืองที่มีความโค้ง ตัวนี้จะสามารถทำงานได้เรียบและเสียงเบา แล้วก็รับแรงได้มากกว่าตัวของเฟืองดอกตรงนะครับ มักจะใช้ในระบบของส่งกำลังหนักครับ วัสดุที่ใช้นะครับ ตัวของวัสดุที่ที่ใช้หลักๆก็จะแบ่งเป็น สาม ประเภทนะครับ ก็คือประเภทแรกก็คือตัวของเหล็กนะครับ เป็นพวกเหล็กกล้าคาร์บอนหรือว่าเหล็กกล้าผสมนะครับ มักจะใช้ในงานที่เป็นงานหนักครับ ในส่วนที่สองเป็นทองเหลืองนะครับ ก็มักจะใช้ในสำหรับงานที่มีโหลดเบานะครับ เน้นการหล่อลื่นของตัวเองนะครับ แล้วก็ประเภทสุดท้ายเป็นพลาสติกบางประเภทนะครับ มักจะใช้ในอุปกรณ์ขนาดเล็กหรือเสียงต้องเงียบมากนะครับ ในส่วนของการบำรุงรักษานะครับ ต้องมีระบบหล่อลื่นนะครับที่เหมาะสม เช่นน้ำมันเฟืองหรือจาระบีนะครับ ในการรักษาลดการสึกหรอการทำงานนะครับจำเป็นที่จะต้องติดตั้งแนวศูนย์กลางเฟืองให้ตรงและไม่เอียงนะครับ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบการสึกหรอและเสียงรบกวนเมื่อใช้งานอย่างสม่ำเสมอครับ ในลักษณะของงานนะครับ ก็มักจะใช้ในระบบของกล่องเกียร์ในเครื่องจักรอุตสาหกรรมครับ ระบบพวงมาลัยรถยนต์ เครื่องมือช่าง หุ่นยนต์ที่ต้องเปลี่ยนทิศการหมุน แล้วก็ระบบเฟืองในเครื่องบินหรือเรือครับ ในส่วนของข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีคือสามารถเปลี่ยนทิศทางการส่งกำลังได้ มีอัตราการทดหลากหลาย ทำงานมีประสิทธิภาพสูงเมื่อติดตั้งอย่างถูกต้อง ในส่วนของข้อเสีย ก็จะมีการออกแบบที่ซับซ้อนกว่าระบบเฟืองตรงนะครับ ต้องการความแม่นยำในการประกอบ แล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงกว่าประเภทอื่นครับ ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ